อะไรเล่า อะไรเล่า แผ่นดินผมผมจะทำอะไรก็เป็นสิ่งของผมดิ
อย่าซ่ากับนักรบชุดดำ ย้อนรอย 7 ธันวาคม 68 จบไม่สวย นาทีก่อนเดือด เปิดคลิปแฉเขมรผยอง ด่ากราดทหารไทยก่อน เปิดฉากยิงใส่ที่ภูผาเหล็ก พี่ทหารพรานบอก กลางวันกูไม่ออก แต่กลางคืนเจอกัน สุดท้ายจบไม่สวย นายทหารเขมรโดนสอยคาบ้านพัก ย้อนกลับไป 7 ธันวาคม 68 ช่วงบ่ายโมงกว่าๆครับคุณผู้ชม ที่พลาญหิน 8 ก้อนจังหวัดศรีสะเกษฝั่งเขมรเดินลายออก เผชิญหน้าด่าทหารไทยไม่พอ ยังเปิดฉากใช้ปืนเล็กยิงใส่ทหารพรานเราก่อน ทหารไทยเราโดนยิงเข้าที่ขาหนึ่งนาย และอีกนายโดนเข้ากลางหน้าอก แต่บุญรักษาครับ เสื้อเกราะกันกระสุนช่วยชีวิตไว้ได้หวุดหวิด พอตกกลางคืน นักรบชุดดำของจริงทำงานครับ เมื่อเขมรเริ่มก่อน ไทยเราก็จัดให้ตามคำขอ ทหารพรานใช้ความชำนาญพื้นที่เข้าโต้ตอบแบบถึงลูกถึงคน มีรายงานว่าตามเก็บนายทหารเขมรที่สั่งการถึงในที่พัก จนฝั่งนู้นแตกกระเจิงคุมสติไม่อยู่ เหตุการณ์นี้ลุกลามจนไทยต้องใช้กฎการใช้กำลังขั้นเด็ดขาด ทั้งปืนใหญ่และอากาศยานเข้าคุมสถานการณ์ จนเขมรที่เคยซ่าถึงกับจ๋อยสนิท ยอมจำนนต่ออานุภาพของทหารไทยที่รักษาสิทธิในการป้องกันตนเองอย่างเต็มรูปแบบ นี่คือบทเรียนราคาแพงว่าอย่ามาเล่นกับพี่ชุดดำและทหารไทย ใครที่ได้ดูคลิปแล้ว
อะไรเล่า
รู้สึกฮึกเหิม
อะไรเล่า
และอยากให้กำลังใจทหารพรานของเรา
แผ่นดินผมผมจะทำอะไรก็เป็นสิ่งของผมดิ
พิมพ์ สดุดีทหารกล้ามาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ
มันนอกอาศัยอะไรเขาไม่คุยกันแล้ว มันจบไปแล้ว
ឯងនិយាយខ្មែរមកចេះ
กูไม่พูดทำไมอ่ะกูคนไทย
អត់ទេឯងចេះ
กูพูดได้กูไม่พูดอ่ะ
អ៊ំឯងនិយាយមកអញបានរហូតរាល់
กูจะพูดตรงนี้กูจะพูดไทยสิทธิ์ของกูอ่ะ มึงอะไรอ่ะ ทำไมมึงต้องกูจะพูดอะไรเรื่องของกูดิ กูจะพูดเขมรพูดไทยเรื่องของกูดิบ้านกูนี่
ទេឯងត្រឡប់ទៅវិញត្រឡប់
กูไม่กล้าไป เฮ้ยอย่าจับดิ ไปไปไป